อยู่มาแล้วครับ โอ้ โอ้ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับบ่าวโหน่งหากินหมานครับวันนี้บ่ได้ไปไสครับวันนี้เฮามาทะเลน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เฮาสิมาไปเที่ยวเกาะล้างครับ นี่ครับนี่ก็อยู่กับซุ้มไอ้ายครับปวดข้างหลังก็เป็นบ่าวตอมครับว่าเป็นโจรครับ อ่านี่ก็ทีมงานกันครับ พากันมาขึ้นเรือเฮาก็ขึ้นเรือกันเรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็อยู่กับป๋าเราเนี่ยนะครับกับทีมงาน ครับทีมงานเขาก็ถึงกันแล้วครับ โอ้ ครับทีมงานเปียกหมดทุกคนครับ อุ้ยซักมาจากไหนครับนี่แท่งเขาวะนี่ ป้าเจ้ามาท่องเสียนใหญ่ได้แต่มาจากวัดได้มาจากห่างได้นี่ ครับเบ็ดมาดิ ที่รับที่นอนครับเกาะล่างครับ ครับวันนี้เขาจังหน่อยสิไปว่างอวนปูกันครับเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งน้ำกัน ครับวันนี้เขาสิเฮ็ดกับดักปูแล้วครับ ครับนี่ครับป้าตอมเฮ็ดยังครับ
กำลังเฮ็ดกับข้าวครับ
โอ้โหเฮ็ดหาสแตกยังเนาะบัดนี้เนาะ
ใส่ปูครับใส่ปู
อืมนี่ครับหัว หัวปลาดุกครับ นี่ครับกับดักปูครับ เดี๋ยวป้าตอมสิใส่ให้เบิ่งครับ
ต้อง มักอยู่บ่ใส่สูตรน้ำปลาอยู่บ่
แต่กันอยากเห็นว่ากับชูรสใส่อย่างน้อย ก็คือคนละมาของแซ่บเนาะ
ว้า
มาของแซ่บของนัวเนาะ
หัวมันหลายมันติดตัวเลย
เนื้อเขามาใส่แล้วแต่หัวมันอยู่เด็ดตัว
ใส่อันเดียวบ่ ใส่หลายกว่านี้บ่ได้บ่
ได้ใส่หลายๆก็ได้
ต้องซื้อเนื้อมาใส่โลเนาะ
บ่ได้เอา ริมเสียบมาครับเมื่อนี้
อืม บ่าวตอมพอได้เอาอะไรมาครับมื้อนี้ครับ
ตีมอยู่เนี่ยโอ้ย
เรียบร้อยครับ
สามีครับ
เอาละครับบ่าวตอมเริ่มใส่กันแล้วครับเพิ่นว่า แก้ว อยู่ในแซมแล้วก็ตกหมึกอยู่ครับ มา ได้แล้ว โอ้ตัวแรกครับ
สามโลครับสามโล
โอ้ คือจวดเถอะวะ เออ ปลาจัดเลยทีตัวหนึ่งปลา โอ้ยบ่ได้ทายเสียดายครับว่า ตัวเนี้ยกุ้งที่นี่ เอาคือตกนอนหน่อยหลังเลยท่าน ฮะ มาแล้วบ่ ฮะ เอาปลาว่าอยู่แล้วครับ เอา ของ ตอนนี้ปลามันคลองหินครับเอาถ่ายปลามันแล่นออกจากหินก่อนครับ ปลาตัวใหญ่ครับดึงเขาหินนะเอาครับขึ้นพอท่านนะครับ ปลาเราดึงเสียกระเสียว่าท่านครับ โอ้ ขาดแล้วบ่ โอ้ขาดแล้วครับ
เราใช้แต่กวนลูกยัง
ขาดไปแล้วครับเบ็ดอันแรก
ไปครับ
เนื้อสวยๆครับ
นี่มืดแน่ครับมือนี้ ชิมเลยครับมาชิมกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาปลาสดเนาะ
โคตรสดอ่ะ สดอีเลีย
ครับสดๆอยู่ครับ สดบ่สดครับกระดิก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 
เดี๋ยวพี่ฟูถ่ายน้ำจังหน่อย มันบูดหรอวะ
เดี๋ยวเบาตอมสิชิมเบิ่งครับเป็นยังไง
ก็จะบีใส่หน่อย
ใช่วะ
ใส่หน่อยเดียว
เป็นยังไงครับ ไม่อยากสิพาครับขึ้นสมองครับ
เหมือนหัวครับโอ้
ขึ้นดังเลย
โอ้เด็ด
สุโกยว่าท่านครับ
คักว่าซอยจุ เอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ เบิ่งจากปากรถครับ ปาก
แซ่บกว่านี้ผมมีอีกแล้วครับ
เอาคนไหน
ของทะเลสดๆนี่แซ่บอีดีครับ
ลองลองลอง
แมนแมนแมน
เมียนคนละนี่แหละ ปลาอย่างนี้เพื่อนปลาอย่างนี้ครับ
โอ้
จัก
ปลา
ปลาทะเลครับ
โอ้โยปลาทะเล ปลาหยังเนี่ย
อันนี้ซาวาซาบินะครับนี่
บอแมนปลาซิวเอามันบ่เนี่ย
บอแม่นครับ
เอาบ่
น่าจะเป็นปลาขาวบ้านฮ้อนละ
หืม
จะอยู่น้ำทะเล
โอ้เบิ่นเบิ่นหนัง
นี่อันนี้
ครั้งแรกเนี่ยนี่ ว่ากินอายุเบิ่นเบิ่น
ใส่วาซาบิหลายมันจังบ่ครับ
ใส่กับบันนี้เกมอีนี่นี่
บ่ต้องใส่หลายก็ได้ ครั้งแรกครั้งแรก
เอาเบิ่งครับ
หวานมาหวานมา
เป็นยังไงครับครั้งแรกครับ
บอกความรู้สึกนะครับกินไปแล้วเป็นยังไง
อื ม
น้องปลาแซลมอน
สุดยอดครับ
น้องปลาแซลมอนกับปลากระป๋องกันแหละครับบ่มีพี่น้องบ่แม่นอะไรหรอก ครับ วันนี้ทีมงานกำลังใส่ ครับ บ่วงหนูกับดักหนูครับ หมานบ่หมานมาลุ้นน้ำกันครับ โอ้พูดละครับบ่าวตอมมาจากยามที่ดักปูแล้วครับหมานบ่เนาะ
บาทละสามบาทละสี่
โอ้โห
พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ มาเบิ่งกันใกล้ๆ ได้สารพัดปู
โอ้
หมดยับหนู
เดี๋ยวไรเดี๋ยวไรครับปูดำครับ
หนูก็ได้ครับ ได้ครับหนู
ได้ยังมาครั้งแรก ก็ว่าอยู่
อืม
มันหลัก
นี่ใส่ถุง
ครับหนูครับ
ไปไปไป
สี่ตัวครับมื้อนี้ครับ โอ้มื้อนี้มันกินหนูทะเลครับพ่อแม่พี่น้อง
ไม่
เดี๋ยวมาตะเบิงน้ำกันครับเฮาเสียดยังกินครับบ่าวตอมเสียดยังกิน ได้เบิ่งดู ได้บ่ได้ลงหัวหน้า
เฮ้ยอันนี้ก๊อกแรกเลยครับก๊อกแรก
ฮะ
นี่แค่ก๊อกแรกเนี่ย พอได้อยู่
ปาโต ครับปูดำก็มี
ปูเนื้อครับปูเนื้อ
เดี๋ยวเอาลงเบิ่งน้ำกันครับว่าน้ำมันลงแล้ว ไต่ปูสิเป็นจังไดครับ เอามาลุ้นน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้อง ตาคายครับตา
เอาเบิ้งครับสีได้หลายไปไหนปูมือนี่
โอ้ครับนะครับปลาแดงอ่ะ อุ้ย
ลอยน้ำ
นี่ครับปูบนตกอ่ะ
ปลาอะไรวะเนี่ย
ปลาตีนนี่โอ้ยตัวใหญ่เนี่ย
โอ้
เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เอาเลยเอาเลยตัวนี้ เนี่ยนี่พี่เนี่ยเนี่ยสุดท้ายเนี่ยสุดท้ายเนี่ย เนี่ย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 จับมาเลยจับเลยก็ได้ เฮ้ยออกมันออกมาดิออกมาดิ
ว้า
ไอ้เชฟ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 
เดี๋ยวละ เดี๋ยวเรา
ไปแล้ว
ใส่
นี่ครับปูมาครับ
โอ้อันนี้
ใครครับใครใครเหรียญทอง
อ่าได้แล้วบอย เดี๋ยวเนี่ยขีบเนี่ยคือบอกเนี่ยขีบขีบออกมา
โอ้
เอายังไงมันเนี่ย
เฮ้ยเละเลยที
แจ้งกันเละ โอ้ยหายแล้ว
จับจับมาตอมเร็วๆคุบคุบเร็วๆคุบคุบ
โอ้โห
แจ๋วครับโอ้ย
เรียบร้อยครับ
ใส่หันให้ท่านผู้ชมบ้างเลย
นี่นี่ครับนี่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 
ฮะ ใส่งามๆครับใส่งามๆครับ
สวยงามไหมครับ
ดีดิดิ เอา เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ฝีมือบ่าวหนองครับ
โอ้ยตายเสียความเบิด
โอ้ยมันอยู่ในน้ำบักลึกเนาะรอบสองมาลุ้นน้ำกันครับมานบ่มานน้ำกำลังลงครับ
นี่เนี่ยมาถ่ายรถเนี่ยเรากำลังงัดหมึกอยู่เนี่ย
โอ้โตไปหมด กินแล้วบ่หน่อยเอา
โอ้นะครับเพิ่นมาตกมือครับ ยืมมาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วเอ้ย
โอ้ โอ้ครับ ปลาหมึกทะเลครับ โอ้พ่นน้ำครับ
พอดี
โอ้ยซาซิมิคือที่เสียบใช่ปะ
โอ้ก็เสียมาแล้ว
โอ้เราได้หลายตัวแล้วตัวนี้ครับ มาฐาน เห็นตาเหลี่ยมมุงๆอยู่บางหัน นี่ ครับบาตอม สิบจัดเก็บแล้วครับไปแล้วตัวหนึ่ง กำลังแงะเอาอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ทางผุนวัดกับดักปูถึงอีกแล้วครับ
ถือปูเพื่อถือหมึก
<laughs> ถือปู
อ่าถึงงานออกกันไหนตัว เออ
เรียบร้อยครับ
เป็นไหน
ใส่งามๆครับ ปูนี่นะเขาไปใส่กับดองเรียบร้อยครับ จากไอเสียมครับ
ปูแบบปูเหนื่อยเนี่ย
ถือว่าล่ะ
ปูอะไรอยู่
เอาคือมีปิงทะเลเข้าไป หืโอ้คุณครับ คูบเอาข้างๆครับมันกำลังสิเข้ารอบ
โอ้ เวลารอบนี้ดิ
เออนี่แหละ มันตัวหนึ่งยังโถเอ้ย
โอ้
ใจเย็นใจเย็นเท่านั้น
โอ้กล้ามบักไงครับ
ไม่หลอกนี่
เข่าแล้ว
ไม่หลอก
ปูมาเข่าแล้ว เอารอบลงไปข้างล่างอีกจอม
รอบติด อยู่ตัวนี้ว่าได้ยามอยู่ตัว
อีกด้วย
เอาเอาเอารอบลงไปข้างล่างอีกนะมันตื้นแล้ว
ตัวนึงยังตัวนี้
มันลงไปแล้ว
มีไหมครับ
โอ้
สองตัว
สามตัว โอ้ถึกสามตัวอยู่ครับตัวนี้ ฮะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออย่าพุ่งเด้อใจเย็น เอาตัวนี้ก่อน
ต้องเยอะอันนี้ละกำ
อืม ใส่ส้มตำนี่แซ่บเป็นยังครับ
โอ้เสียงมันกัดหินไหมว่าขวด
มันดันมันดัน อ๋อมาแล้วมาแล้ว
โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ใครหอม
โอ้
ใครหอมวะปูไข่ครับ
ปูไข่ครับ
บอกไข่
ใส่งามๆครับ
ปูไข่กันเนาะหนีบดัง
<laughs> โอ้ของแซ่บครับ ปล่อยมันใหญ่ก่อนครับสมุน เอ้าปูมาตัวนี้แม่หามก็แท่งมั่วๆกระถึก ครับปูมา
นี่แท่งนี่
หืม แท่ง เอาเอา
นี่
เห็นเป็นน้ำดำในแท่ง ตอมตอมตอม ปูดำเพื่อนปูดำ เอาจังไหนวะแท่งเขาเลยบ่ ลักษณะนี่ตัวแข้งเขาวะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เสียงคาถาเป่าใส่บัตรเดียวละแน่นอน เอ๊ะ
แม่
แม่ก็ตัวใหญ่เนาะ เดี๋ยวนะ
แข้งเขาบ่วะ
ดูเบิ้งไปทางไหนนะ
จกเอาเลยบ่
มันหูมันลึกบ่
บ่หูมันตันทำนั่นล่ะ
เออสั่งให้เสือ เอออะไรตัวอีพอ
บ่สุดเท่านั้นสุดเท่านั้น
ตัวนี้วะ เออเจ้าผมเออนะอะไร
ฮะเข้าไปเลยตีเอานึกว่าสุดเท่านั้น แข้งแล้วก็แล้วนะที่เรียกเนาะ
บอกได้บ่
โอ้ เบาตอมจับเอาซื้อๆครับบัดนี้
จับด้วยมือเปล่าแล้วครับกู ไม่อยากสิคุยหรอก
นี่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  พ่อเขียนนี่ แท่งแท่ง เออนี่นี่
อือ
ตาเหลี่ยมมุมนี่ กูมาแทงแล้วจับประทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 
เดี๋ยว
เรียบร้อย
เมื่อกี้เขานี่ได้สองตัวเมื่อกี้นี่
ปูมาบ่
แมน
ได้ล่ะ
เอ้หนูหนูหนู
นี่
โอ้ปูดำอยู่นั่นปูดำบ่
รอบน้ำแห้งแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
ได้สู้รอบนี้เลย
ใช่แหละยกพ่อแม่พี่น้องโอ้ ครับพ่อแม่พี่น้องกับหนูครับ เบิ้งเขาซื้อครับมิได้ซักมาหันนี่ไม่ค่อยได้จับบัดนี้เอาถุงมือมาแล้วนะครับ ลงสนามน้องเขาบัดนี้ มานประมาณนะมาเบิ้งน้ำกันครับ ครับเรียบร้อยครับถุงมือครับ โอ้ สามตัวเลยครับพ่อแม่พี่น้อง หนึ่ง โอ้สองตัวครับ ตัวนึงสีมุดไส้นี้นะครับตัวนี้ ตอนนี้เขาก็ได้กลับมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ ปลาผู้แรกครับลุยเดียวครับโอ้โหครับ นี่ขนาดผู้เดียวนะครับ
สองโล สองโลสองโลกว่า
สองสามโลครับ ขนาดลุยผู้เดียวนะครับนี่ อันนี้ยังทีมงานยังบ่ทันได้ขึ้นมาอยู่ครับ เดี๋ยวรอเขาขึ้นมาจะเข้า ครับอันนี้บ่าวตอมก็ขึ้นมาแล้วครับ
พอได้ก้อยครับมื่อนี้พอได้กี้
อันนี้ของบ่าวตอมครับ จะทุงนะมา
บ่ได้
โอ้อันนี้ก็อีกถุงหนึ่งครับ อันนี้ก็ประมาณโลกว่าสองโลคือกันแหละครับ
เอาเดี๋ยวใส่ถุงปุ๋ยใส่ก้อนไว้ดิ
ถอนใส่ถุงปุ๋ยเลย
สามถุง เอาเรียบร้อย
ว่าต่ำกว่าหาโล
โอ้ก็สามถุงคุณเนาะ แต่ปลาเราย่างผู้เดียวอยู่นี่ลบไปลบมาเราก็ได้หลายกว่าเฮา
ก็จะปูมาอยู่หมังละสองหมังละสาม
นี่ปูมาจะมาไฟอะไร ไม่ปูมาเขาขาว
ฮะ
ของเขียวๆน่ะ
โอ้ยเจียว
ถุงมือโจกรถ
โอ้เนี่ยใส่ถุงมือใส่เบิดนี่
<laughs>
เอานี่ใจ
โอ้ครับ
รอบสองครับเบิ่งรอบสองในหลายกว่ารอบแรก
รอบสองครับ
นี่ฮอตตีสองอีกก่อน
รอบสองนี่ไปเต็มทีมครับ
อ๋อ อันนี้กัน
อ๋อได้เบ็ดป้อมโอ้ขึ้นมาแล้ว
เออเบียดอันนอนแล้ว
โอ้นี่นี่เยอะไม่ ว่าอย่าฟังนะ
เบ็ดตกปลาหมึกตัวนี้
โอ้ตัวนี้ปากกาแล้ว
ใส่ใส่พุ่นปูดำอ่ะ
ปูดำครับ
นี่หานี่แล้วนี่
อันนี้หน่อยยังมันหนีบเขาอยู่ด้วยอันนี้หน่อยนี่
แสดงกล้ามดากอีกแล้ว
เอาไปใส่
ใส่รถ ใส่รวมมันต้องกันละจะได้เฮ็ดกินคือเก่ามันละ
อ๋อนี่
เอา
โอเคถุงที่สาม
โอ้ยมันสิว่าได้เต็มถุงปุ๋ยเลยติ
ของยังไงวะ
อันนี้ถุงยังสนะ
เกี่ยวไว้
ปุ๋ยกันเดี๋ยวปูดำ
อันนี้ก็อีกชุดหนึ่งครับ
นี่ปูดำหลวด
อันนี้แยกไว้ครับปูดำครับพ่อแม่พี่น้อง
นี่เอา
อ๋อเบิ่งไข่
ใส่โอ้
เบิ่งไข่รถ ปูเนี่ย
ใส่ละถือเดี๋ยวจะบาทด้วยเลย
ปูไป
โอ้ยหานี่เลย
เอ๊ะ งัดเอาได้หินจนมาพุ่นเนี่ยนี่
หักหักตะกร้ามันน่ะ
บ่มันเหลืออะไรหรอก
ว่าหักหักตะกร้ามันเอาตะกร้ามันน่ะเพราะตัวตัวมีมันมีตัวมันมีเนี่ย
นี่ก็ทางมันเถอะ
กินเหรอ
มาไกลจริง
จะซื้อกันโลสี่ร้อยห้าสิบพุ่นดอก มีบ่มีกะได
อันนั้นผมมีไข่ได้สี่ร้อยห้าสิบนั่นน่ะ
มีเนื้อได้ละ
ขั้น ขั้นปูมีไข่เนี่ยโลละเจ็ดร้อยครับ
ตัวหัว
มันยังไงหลายกว่านี้ครับไม่
น้ำของมันน่ะ
โอ้
เดี๋ยวลืมมาลืมใส่ถุงมือหามนี่
ครับ
โอ้ ปูน้อยนี่ปล่อยมันยัง
ครับไอ้บัดนี้เราก็รอบที่สองเราก็ที่พักผ่อนกันจะข้าวครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเรามาติดตามรอบสามกันครับกลับมาแล้วครับบ่าวตอมเพิ่งกลับมาเหมือนกันครับ
โอ้ กันล่าครับมื้อนี้
อันนี้ยกที่สามครับ
กินเบิดบ่มื้อนี้
อะไรจะฟังงี้บ่กระโดดตรงไหน
ถุงละโลกว่าสองโลนี่แหละครับแต่ละถุงก็ได้เดี๋ยวจะไปนับถุงนี้น้ำเขาครับ
พี่เก็บหอยได้ไหม
ทอดกรอบโอ้ยแซ่บเป็นนายครับ
ตรงไหนครับ
ครับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับห้องก็สิพักกันนอนครับตีสี่ห้องพอกันไหมครับพ่อแม่พี่น้อง
อัน
ครับพ่อแม่พี่น้องมัน
เอาว่าง
มาแล้วครับปลาหมึกครับ เยื่อมือนี้
เก็บว่าได้กินด้วยเอาว่างไว้น้ำซัดถุงปลาหมึกหาย มาหายไปเลยมันสองร้อยองค์ลงองค์ลงอยู่เดี๋ยวอันเบ็ด
หมึกสดๆครับหมึกสดๆครับ
มันต้องเอานี่ออกวะ
เขามันบ่
ครับหนวดมันยังติ่งอยู่ครับ
ต้องเอาหนังออกวะ
ผ้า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 กลางผ้ามันออก บ่ต้องเอาหนังออก เดี๋ยวบักตอมปลูกมันมาจิ้มจากต้นน่ะ
โอ้แมวแล้วปะเนี่ย
หมึกมันขึ้นมา
อืมมอนนอนเขาบ่เกียดอก ไว้
ขี่ได้ใครวะเนี่ย
ละเอาขี่มันออกเลย
มันกำลังมัน
นั่นแหละเอาขี่เอาสันหลังมันออก
ต้องบอกว่ายำมัน
ให้มันกลุ่มกันดูดิ เนี่ยจาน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 
กันมาใส่ดูดีเลย
ดีนะ อุตส่าห์ได้พูดเนี่ย
ผู้แรกแล้วก็ผู้เดียว
ไปหาคน
ไอ้ขั้นผมตกเนี่ยผมเป็นจะตกเลยยุงแบบตกแล้วก็ยุง มันบ่มันเอ็นมัน
มันมันสายมันมีบ่ได้
ก็มันบ่ได้ทวงตะกงตะกัวมันก็เลยอันนี้ แล้วมันดึกเบียดปกติมันที่บ่เป็นหยังดอก
บลุงพลังบ่ ถึงหน้ากล้องถึงกันนี่
บ่
เลยเนี่ย
ว่างที่เมือด
เรานางออกเนาะไม่ออกไม่ดำ
ซอยหัวมันไหมบัดนี้
ผ่าตามันออก ผ่าตามันออก
ตัวพวกไหนก็ได้ตัวนึงเงิน นี่ตัวน้อยไป
ห่วย จะปล่อยเห็ดเนี่ย
ขึ้นจับปูแล้ว ตัวน้อยพอทำมันปูมือนี่แล้ว
โอ้ยเอาจงไว้ให้มันใหญ่ซะ
ว่า โยมาเอาป้อมมันนี่เนี่ย
แล้วมันแสบหนวด
เออนั่นแหละนั่นแหละของเสียบ
เอ๊ะวาซาบิกับซอสยูสุได้บัดนี้
โอ้ยจีฟูดเลย จำจีฟูด
จากแล้วเมื่อที่ไปเมื่อที่ไปทางเกาหลีเนาะ
เอาละเอาละ
ได้ปะ
ล้างกันไป
ก็ดูดไม่ดี
โอ้นี่พอเท่าไหร่ได้ไปบ้านแดมเนี่ยมัน บินเขาขึ้นเนี่ย ขึ้นลงลงเหมือนนี้
อืม
มันอยู่มัน
มันส่งตัวกับหอยตัว
จิตมันจะติดตกเลย
เยอะเสียบหางไหม
จะ
เอาตรงนี้ก่อน
เอามาลองเบิ่งรสสดมันคนละรสชาติกันเลยเด้
มาบัดนี้
มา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 คนละตอน
เข้ามา
นี่ตัวเดียว
คนละตอน อ่ะ โอ้ดิหนวดดิหนวดดิในปาก
อื ม เป็นไง
หวานวะ
โอ้ย
มันคนละรสชาติ
แซ่บเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
ได้เอาอยู่ว่า
อืม
ผมมือ
โอ้ยเอามาจากเครื่องโล่นี่
มีเนี้ยเขาพวกเฝ้าเนี่ย
เดี๋ยวสองตัวเขาแล้วลงอะไรเนาะ
ครับ
แต่แซ่บมาก
ครับพ่อแม่พี่น้องมันนี้ก็เศร้าแล้วครับพ่อกับพากันเก็บของเสร็จครับแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศทะเลครับ ครับวันนี้เราจะมาเช็คผลงานกับบ่าวตอมครับ ผลงานที่ได้ครับ
ไม่เช็ดไอ้จับนี่เลยนะคนละหางเนาะ เดี๋ยวจะพึ่งเช็ค จับนี่คนละหาง เช็ค นี่เรา นี่จับได้กันเนี่ย
โอ้ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง หลายบ่ได้หลายก็ได้ ได้สิกินเมือดนี่ ออกหรอก เจ๊อ่ะแจม
ไทยน้ำเนี่ยไทยน้ำเนี่ย
เอา
โคตรเป็ดจังหวัดด้วยเนี่ย อ๋อนี่ลงข้างนึงคือ
มันสิไตออกเลย
ว่าไล่หนีเล่นหนี
กูหน่อยไปไป
ตัวน้อย ผ้าใบฟังนี่จ้ามันบัง อัดอยู่อัดอยู่เดี๋ยว ครับวันนี้เขาจะเก็บของกลับกันแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง กูจะไปถ่ายตอนคืน ครับนี่ครับเมนูเช้าครับ ปูที่ไต่มาเมื่อคืนแหละครับ
ปูกับกุ้งครับกุ้งกระเตเอาเฮือน
เมื่อคืนเนี่ยบ่กล้าเอายามาลงเลย
ปูนี่ไต่มาจากทะเลครับแต่ว่ากุ้งนี่มาจากห้วยปราบครับ
เสียเสียเงียไป เสียเงียไปสองตัวหนึ่งว่า แอทแทกเกอร์เสียไปตัวหนึ่ง
เป็นอะไร
เฮ้ย
ว่าขอไทยแอทแทกเกอร์
โอ้แซ่บเอาใบขามมาเสงหน่อยดู
คือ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 
ไม่กินใบขามมัน
โอ้ ครับ
ก็ไปแค่เรา
นะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
แก่ดอก
เนี่ยจำเลย เจ๊ได้เขาเยอะไม่ไร
เชฟตอมนำเสนอครับมื้อนี้
ผมเลยต้อง
หอนดิครับ
โอ้ย สีมันคนเดียว เออ
โอ้ไม่ใช่ได้งัวมัวเนาะ
เด็ด
แรงสิมูทามา
เรียบร้อยครับ
เมื่อหนาหมูกระทะมานำ
ครับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเฮาขึ้นฟังแล้วครับ โอ้บ่ได้ไปใส่ครับอยู่กับโจรครับนี่
สุดยอดครับ
ครับสำหรับผู้ใดที่มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องบ้าวนงก็ขอตัวลาก่อนครับ